ชีวิตเราอาทิตย์ที่ผ่านมาที่กรุงเทพเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันคือชีวิตของคนนี้นะคะ จริงเหรอมีตุ้มตุ้มตุ้มด้วยเหรอ
เออดิ้นมาก
คนอย่างเราหรือจะพลาด
แมว <laughs> มันสูง
รับบทนักเดินทางไหม เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆ
ไปแล้วก็เจอกัน
Good morning
กระชาก feel มาก
<laughs>
Good morning everyone
วันนี้ก็เป็นอาทิตย์แรกที่เรากลับมาอยู่กรุงเทพกันแบบเต็มตัว แบบย้ายกลับมาจริงๆ ก่อนหน้านี้อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราย้ายของจัดแจงตัวเองเคลียร์นู่นนั่นกว่าจะลงตัวก็คือเพิ่งวันสองวันที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
แล้วเราก็เลยคิดว่า ระหว่างนี้ที่เรายังคงต้องจัดแจงชีวิตเนี่ยเราทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูดี เพราะว่าอาจจะยังไม่มีเวลาไปเที่ยวขนาดนั้นก็เลยอ่ะเรามาทำ BKK VLOG ละกันแล้วก็พามาดูว่าชีวิตเราอาทิตย์ที่ผ่านมาที่กรุงเทพเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันคือชีวิตของคนนี้นะคะ ที่เรากำลังจะไปถ่ายวันนี้ เพราะว่าคนนี้คือกลางวันอยู่บ้าน จัดของนู่นนี่นั่นนั่นแล้วก็เย็นออกไปเจอเพื่อนนี่คืออาทิตย์
<laughs>
<laughs> ชีวิตที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งของซีก็เลยวันนี้ก็เลยจะพาออกมา ดูว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาของคนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วซี่ก็จะไปแบบตะแต่ตะแต่อยู่ในนั้น
อย่าลืมคำโปรยของเราด้วยนะ
ว่า
Welcome back to the Bottom Club
อ๋อ Welcome back to Bottom Club ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งตามหลักความจริงอ่ะจะเริ่มวันที่เช้ากว่านี้คือเนี่ยจะออกจากบ้านตั้งแต่9โมงแหละแต่ว่าวันนี้เราก็ สาย <laughs> ตื่นสาย ตอนนี้ก็เลยเที่ยงครึ่งกว่าจะได้ออกมาทำงาน ซึ่งตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานเป็นบาริสต้านี่ ชงกาแฟให้คนกิน
บาริสต้าฝึกหัด
ใช่บาริสต้าฝึกหัด
อยู่ที่ร้านคุณพ่อของพี่เค้กเอง
ใช่
ซึ่งคือ Turntable Cafe อยู่รามคำแหงเลยนะ
118
ใช่ ซึ่งคุณพ่อเปิดคาเฟ่มานานมากๆแล้ว แต่ว่าคนนี้ก็เพิ่งได้มีโอกาสเข้าไปเป็นบาริสต้าฝึกหัด
อืม
หลังจากกลับมากรุงเทพแล้วเนี่ยก็แบบหาอะไรทำไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่ยังว่างอยู่ก่อนที่จะเดินทางอีกรอบก็เก็บตังค์เนาะเงินสำคัญกับชีวิตเรามากๆ ก็เลยพามาดูว่าในชีวิตบาริสต้าฝึกหัดเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง แล้วซี่ที่เขาไปทำตรงนู้นแล้วช่วยอะไรไม่ได้สักอย่างจะทำอะไรบ้าง
แล้วก็เจอกำลังย้ายร้านทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูร้านใหม่ด้วยวันนี้ใช่แล้วก็จะมี
ใช่
new project กับ Turntable ของเค้ก
นี่วะ
เดี๋ยวต้อง
ว้าย เนี่ยเห็นไหม สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เราจะได้มีเงินซื้ออุปกรณ์
แล้ววันนี้KSIE วางแผนว่าจะทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้ไม่ทำอะไรเลย <laughs> วันนี้จะไม่ทำอะไรเลยเหมือนทุกวัน แต่ก็จะมีไปทำเล็บนิดหน่อย เพราะตอนนี้เล็บแบบยาวและ แล้วก็โอ้โห วันนี้ก็จะพาท่องเที่ยวย่านรามคำแหง สะพานสูง
สะพานสูง เดี๋ยวถ่ายให้ดูสะพานสูงจริงเปล่า มีขับมาแววสะพานสูง
สะพานสูง
ตอนนี้เรามาถึงสำนักงานเขตสะพานสูงและเราอยู่ในเขตของสะพานสูงนะครับคนซึ่งเป็นที่ที่เค้กเกิดนะที่เนี่ยคือเค้กใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก อันนี้ คือสะพานสูงครับ
สะพานสูง
ว้าว
ว้าว ทำไมมันจบสั้นจังเลย <laughs> สะพานสูงในตำนาน อ๋อ นี่คือเขาสร้างเพราะว่ามันชื่อของสะพานนี้เหรอ
บ้าไม่ใช่หรอกมันแค่เรียกเขตนี้ว่าสะพานสูงแต่มันก็ซ้ายมืออันนี้คือร้านใหม่เดี๋ยวพามาดู
อ้าว อันนี้เหรอ
ที่ทำอยู่นี่
อันนี้เหรอ
อันนี้
อ๋อ ก็เถิบออกมาไกลเหมือนกันนะ อ๋อ แต่อยู่ริมถนนเลย
เดี๋ยวพามาดูแป๊บนึงเอาไปทำกาแฟก่อนโอ้นี่เข้างานเลท
เพราะว่า
เที่ยงพ่อโทรมาตามนะเค้กอยู่ไหนลูก
ยังไม่อาบน้ำ
Turntable Cafe ขอบคุณที่สนับสนุนร้านกาแฟของชุมชนนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟของ local ก็คือพ่อเป็นคน
โลโก้
รามคำแหง เป็นคนสะพานสูง
<laughs>
นี่ Welcome to Turntable Cafe อยากให้มาชิมขนมที่นี่ เพราะว่าฉายาของ Turntable ในแถวนี้เขาเรียกว่าร้านชูครีม ซึ่งชูครีมที่นี่ ดังมากแถวรามคำแหง
สะพานสูง
ว่าอยู่สะพานสูง
สะพานสูง
เป็นคนรามคำแหง
<laughs>
นี่เป็นคน local แถวนี้ คนรามคำแหง
คนละคำเพลง <laughs> คุมคุมคุม
อ๋อเขาทำได้แล้วสบายแล้วพี่เค้กสบาย้แล้ว
โอ ทำให้ตัวเองกิน
ทำช็อกโกแลตให้คริสซี่กิน
<laughs> กาแฟกินได้ช็อกโกแลตอย่างเดียว
นี่
เย้
เป็นไงล่ะ โอ้โห ไม่ได้ปิดครับจะแบบทำแลบจนถึง4 ทุ่มนี่กินหวานน้อยหวานมากหวานปกตินี่
หวานปกติเลย
เป็นบัตรนะมันจะหก วอซ่า
Thank you. ว้าว ครั้งที่แล้วเขาได้กินก็ไม่ใช่ฝีมือยูนะเป็นฝีมือพ่อไหนมาดูซิรอบนี้ว่าเป็นยังไง
ใช่
คนให้เข้ากันยัง
ดีไหม เอาตามจริงอร่อยไหม เอาตามจริง
น่าจะ จืดไปนิดนึง
อ๋อไม่ ยังไม่ได้คน
ก็เห็นแม่ฉันบอกแล้วเธอบอกว่าคนกันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออแล้วไม่ได้แต่รสนมตอนนี้ ไม่ได้ discredit เพราะพ่อทำแล้วอร่อยมาก แต่พอยูทำทำไมไม่เหมือนกันล่ะ
แก้วแรก
อ่ะอันนี้ดีขึ้นแล้ว
นะ
ดีขึ้นแล้ว เก่งมากเก่งมาก อันนี้ดอกไม้จากที่ไหนคะ
มาจากซูริกค่ะ
ว้าว
แต่ว่ามันอยู่ได้เป็นอาทิตย์
ก็คือ import มาเลย
เหมือนของปลอมนะ
เป็นอาทิตย์
ของปลอมเหรอ
เหมือนของปลอมเลยจริง
โอ๊ยทำไมไม่เออ เหมือนของปลอม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของร้าน Turntable อ่ะ ซึ่งมีมาตั้งแต่เปิดร้านแรก ๆ เลย แล้วซี่ก็ได้โอกาสลองชิมตั้งแต่แรก ๆ เลยคือชูครีม ซึ่งเป็นแบบดังมาก ก็คือทุกคนน่ะต้องมาจองชูครีมกันตั้งแต่แรก ๆ เพราะไม่งั้นถ้าเกิด walk in เข้ามาตอนเย็นนะ ไม่เหลือจ้า
ไม่ใช่แค่เย็นนะแค่บ่ายก็หมดแล้ว
บ่ายก็หมดแล้วอ่ะ
ใช่
ก็คือโทรจองกันข้ามวันนะจ๊ะชูครีมวันนี้
ชูครีมมี4รสชาติ มีวานิลาชูครีมมีคาราเมลแล้วก็มี green tea แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วยป่ะพี่ใหม่ใช่4รสชาติซึ่งแบบขายดีทุกรสชาติ
ของกินเป็นเลิศร้านนี้ โอ้ กินทั้งชิ้นเลยนะ
อืม
ทำไมอยู่ดีๆ ถึงอยากมาทำร้าน Turntable ตั้งแต่แรกคะ
โควิดนะลูก
โควิด
แล้วมันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ท่องเที่ยวมาเป็น3-4
อืมอืมอืม
ปีแล้วจนแบบ เพลินได้ร้านที่ใกล้บ้าน
อือหือ
ก็เลยบอกเฮ้ยมาทำร้านกาแฟเล็กๆดีไหมเอาแค่แบบ just เป็นของ community เนี้ยร้านกาแฟของ local ของพื้นที่เราอะไรเงี้ยมาทำตั้งใจทำแล้วก็อยู่เขาได้ฟังเพลงทุกวันที่ร้าน
อืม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  อืมเพราะอย่างชื่อ
happy มาก
Turntable ก็คือมาจากแบบ passion ของพอเตอร์ว่าแบบเป็นคนที่แบบชอบแผ่นเสียง
เครื่องเล่นแผ่นเสียง
แล้วก็แบบมีสะสมเยอะมาก
อืม ใช่ก็ได้ฟังแทนที่จะฟังเพลงที่บ้านก็มาฟังเพลงที่ร้าน
อ่า
ใช่ มาฟังแผ่นเสียงที่ร้านบางทีลูกค้าก็เอาแผ่นเสียงมาฟังที่นี่
อืม อ๋อ
บางคนก็เอามาทิ้งไว้ที่นี่เลยบอกเอามาฟังทิ้งไว้ที่นี่นะครับแล้วผมจะมาฟังแล้วเพราะที่บ้านเล่นไม่ได้แล้ว
อันนี้คือแบบของ อ๋อเหรอแล้วก็ <laughs> อ๋อ
ใช่ก็เลยได้สะสมมาเรื่อย
อันนี้คือแบบ อันนี้คือเอามาโชว์หรือว่าแบบขายด้วยอะคะ
ๆนั่นโยไม่ขายลูกเอาฟัง
อันนี้เป็นแบบเอามาโชว์ให้ด
บางทีลูกค้าก็หยิบไปฟัง
ู อ๋อ
หยิบลูกค้าก็จะเลือกโอ้ยยังไม่ได้ยินนะได้ฟังอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ ก็เป็นเสน่ห์ของไวนิลที่เรา
อ่า
หาฟังมันไม่ได้ทั่วไป
อืม
สตรีมมิ่งมันก็ได้แค่ just ฟังเพลง
อืม
แต่อันนี้มันได้บรรยากาศ TURNTABLECAFE ก็คือเป็น Hi-Fi
อือหือ
Coffee Bar
อืม
หรือบางท่านทางอังกฤษก็อาจจะเรียกว่า listening room
อืม
เข้ามานั่งฟังเพลงจริงๆบันนี้คนที่มันนั่งฟังเพลงก็
แล้วก็จิบกาแฟไปด้วย
enjoy เครื่องเสียง
อ๋อ
enjoy ฟังเพลง ก็เป็น listening bar
อ๋อ อ๋อเป็น listening bar เอ้ยอันนี้มันแบบไม่เคยได้ยินนะคำนี้
ใช่เป็น listening bar
listening bar ไป
จริงๆ ถ้าเมืองนอกเลยนะถ้า
เป็น vibe
listening bar เนี่ย
อืม
แปลว่า less talk but more listening
อ๋อ
people come in แล้วก็ กินกาแฟแล้วก็นั่งฟังเพลง สงบสงบ
อ๋อ
พอสร้างอย่างเงี้ย enjoy
less talk more listening
yeah
เออเป็น motto ที่แบบ cool มาก
ใช่
ข้างๆก็แบบเป็นกาแฟแบรนด์ใหญ่อะนะคะแต่ว่าวันที่เรามาเปิดเนี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะแบบคู่
อืม
คู่แข่ง
ต่อสู้คู่แข่งเออเพราะ
อ่า
ลูกค้าเราชัดเจน
ว่าความที่เราชัดเจนความเป็น unique ของเราไงแล้วก็ลูกค้าที่มาก็เป็นคนที่อยากได้ความ มี character ของกาแฟจ
อ่า
ริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งที่เป็นลูกค้าประจำที่นี่อ่ะ first impression แรกของเขากับร้าน Turntable Cafe อ่ะคือ
ครั้งแรก
เขาขับรถผ่านกันมากับเพื่อนเขาใช่ป่ะ แล้วเขาก็หันมามองร้านนี้แล้วเขาก็แบบ เฮ้ยทำไมนี่มาเปิดข้างๆนี่วะ
บ้า
อ๋อเหรอเขาพูดอย่างนี้เหรอ
เออเหมือนแบบเอ้ยทำไมร้านนี้มาเปิดข้างๆร้านเชนใหญ่นี่วะ บ้าปะเนี่ย
อืม
บ้า
อืมอืม
ไหนมาลองดูหน่อยดีกว่าเป็นยังไง หลังจากนั้นมาคือ
ทุกวัน
everyday จะเจอพี่เขาแต่วันนี้พี่เขาไม่มาพี่เขาไประยอง นี่เห็นป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้วไปก่อนไประยองแวะมาก่อน
เอาเหรอเอาเหรอ
เอากาแฟติดไประยอง
เห็นไหมขนาดจะไปต่างจังหวัดอะตอนเช้ายังต้องแวะเออ
เอาเหรอ
มีวันหนึ่ง
อืม
วันจันทร์ตื่นเช้ามาสตาร์ทรถขับรถมานี่เลยเราปิดลืมอัตโนมัติ
เออลืม
ขับมาจอดอยู่นั่นอ้าววันจันทร์ร้านปิดนี่หว่า
เออเออใช่วันจันทร์ร้านปิดนะทุกคน
ส่วนของร้านใหม่ของ Turntable ก็จะมีเหมือนเดิมเลย ก็จะมีกาแฟ มี เค้กเบเกอรี่ขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม แต่ว่าในช่วงเย็นของที่นี่ก็ ส่วน new project ใหม่ของเค้กเนี่ยที่นี่จะมีแบบเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆก็คือเป็นแบบมีคราฟต์เบียร์มี ค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยแบบ add on เข้ามาด้วย ก็คือจะเป็นช่วง ร้านกาแฟเนี่ยจะเปิดตอน9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นแล้วเราจะสามารถเริ่มขายเครื่องดื่มได้เนี่ยในส่วนของเค้กเนี่ยก็คือตอน5โมงเย็นถึง4ทุ่มเป็น after work ไม่ได้เป็นแบบ ผับบาร์จ๋าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบให้นั่งกินเป็น meet and treat ที่คุณพ่อบอกเมื่อกี้ก็คือเรามา meet กันแล้วก็มา treat กัน แล้วก็เป็นแบบ อยากให้ตรงนี้เป็นแบบเป็น ที่โซเชียลที่มันเรามานั่งแบบ hang out มานั่งคุยกันมากกว่า ไม่ได้อยากให้แบบมานั่งแบบต้องตะโกนคุยกันอะไรอย่างงี้คือที่นี่ก็จะเป็น feel นั้น ก็เลย มันจะมีทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ Turntable Cafe รามคำแหง 118 แยก 24
สิงหาหรือกรกฎาเดือนหน้ากรกฎานะ
เออ ที่นี่ก็จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ Turntable Cafe ที่รามคำแหง 118 นะ รามคำแหง 118 แยก 24 อยู่ริมถนนเลย ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ Turntable Cafe แล้วก็เจอกัน
ระหว่างนี้ เราจะไปทำเล็บกันดีกว่า ที่บอกไว้ว่าข้างๆร้านเนี่ย มีร้านทำเล็บ แล้วก็ต่อขนตามาเปิดใหม่ คนอย่างเราหรือจะพลาด จองคิวไว้แล้ว ถึงเวลาแล้วจ้า อยู่ติดกันแค่นี้เลยทุกคน แค่นี้เลย คือติดกันอย่างนี้เลยอยู่ตรงกลาง ไปจ้า ทำเล็บไปทำเล็บมาหิว ซึ่งไม่รู้เกี่ยวกันยังไง แต่หิว ก็เลยบอกพี่เค้กว่าช่วยเอาลาซานญ่าร้านป้าเต้ยเนี่ยอุ่นมาให้หน่อยได้ไหมขอซื้อหน่อย <laughs> ก็เลยได้ทั้งทำเล็บทั้งเล่นโทรศัพท์ทั้งกิน พรีเมียมเนาะ <laughs> เสร็จแล้ว สวยไหมทำเป็นแบบ paint เป็นสีเขียวอ่อนกับเขียวเข้มแล้วเป็นลายๆ
ไหนขอดูหน้าตัวเองหน่อย โอ้โห
หน้าแดง
เรากำลัง test เครื่องดื่มไปเปิดอยู่ที่ร้านที่ Turntable
คือถือมีแอลกอฮอล์ เบียร์หน้าแดงเลย <laughs> แหมเจอหน้ากันอีกแล้วใน YouTube
เจอกันบ่อยมากเลย
พี่ดิวคนดีคนเดิม
เอาไว้ถ่วงครับ ลูกค้าลืมไว้เก็บไว้ให้แล้วก็ไม่เอา หายหมด
อยู่ในช่วงกำลังเก็บร้านแหละ
ต้องยก
นี่ก็คืออยู่ตั้งแต่เที่ยงยันปิดร้าน ตอนนี้ก็คือ ต้องยกทุกอย่างเข้ามาไว้ เพราะว่าเสียงโดนขโมยมากถ้าทิ้งไว้ข้างนอก
ถ้าเป็นต่างประเทศเอาโซ่ล่าม
ขนาดแบบ
ตามต่างประเทศ
มานั่งอย่างเงี้ยมานั่งอย่างเงี้ยทุกคน
ขโมยไม่ได้แน่นอน
เขาเคยวางไว้แล้วหายใช่ไหม
ยังแบบ เสี่ยงโดนขโมยอ่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปหาข้าวเย็นกินกัน ถึงแม้ว่าเมื่อกี้จะกินลาซานญ่าไปแล้ว แต่ว่าเราต้องเผื่อที่ไว้ให้มื้อต่อไปเสมอ วันนี้เหนื่อยไหม
วันนี้ ไม่เหนื่อยปกติ เพราะวันนี้เริ่มงานสาย
เพราะอะไร
เพราะว่าตื่นสาย
แล้วก็เพราะอะไรอีก วันนี้ไม่เหนื่อยเพราะอะไรอีก
เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำอะไร
แล้วอะไรอีก
ทำไมอ่ะดูอะไรให้เขาพูดอะไร
เขามีเขาอยู่ไง ชงไว้ขนาดนี้แล้ว
แล้วพรุ่งนี้ใหม่ไหมเขาจะได้ไม่เหนื่อย
ได้เห็นชัดแล้วนะทุกคน ว่าความจริงระหว่างเรามันเป็นยังไง
แต่พรุ่งนี้ใหม่พรุ่งนี้ใหม่ไหมเขาจะได้ไม่เหนื่อย
ไม่หรอก
อันนี้ใครมากินกับเรา
เนื้อใช่ไหม เฮ้ยน่ากินมากเลย
ยังเปิดอยู่นะ
ร้านประจำเราย่านพระราม 9เบอร์เกอร์โบรซึ่งเป็นร้านเบอร์เกอร์ที่เปิดเท่าไหร่24 ชั่วโมงจ้า
ไม่ถึงโมง
คือมีทั้งเบอร์เกอร์ มีทั้งเนื้อที่แบบอยู่ในตู้แล้วก็ให้เขาไปทอดไปย่าง แล้วก็มีฮอทดอก มีมิลค์เชคอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้แปลกมาก มากินประมาณแบบเกือบ10รอบได้ ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องยุงอยู่ดี ยุงก็เยอะมากที่นี่จนแบบ สิ่งที่เขาให้คือ เอาไม้ตียุงไหมคะ แล้วก็เชิญตียุงได้ค่ะ นี่ก็พึบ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 
วันนี้เราไม่แขกอีกแล้ววันนี้เราไม่แขก
คนนี้คนเดิม
คนนี้คนเดิม
วันนี้ไม่ได้กินหวาน
ตำแหน่งเดิม
เอ้ยไม่ใช่เอ้ย
ตำแหน่งเดิม
เออตำแหน่งเดิมเออใช่ตำแหน่งเดิมตำแหน่ง
ตำแหน่งเดิม
ฝั่งคนไม่กินผัก
เดิม
อันนี้ก็ตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิม
อันเนี้ยอร่อยมาก เป็นเมนูประจำที่แบบนี่ชอบกินมากๆ คือเป็นแบบแป้ง ทอดด้วย แล้วข้างในก็เป็นแฮมกับชีสแบบอร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหม บอกแล้วว่าอร่อย
อะไรอ่ะ
A few minutes later.
ไฟดับว่ะ
ดูสิ่งที่ ไฟดับแล้วคนนึงทำอะไร
ตบยุง
กับยุง ไม่มีเลยเปิดยัง
คือหลังจากที่ถ่ายสด
อ้าว
อ้าว
ทั้งซอย
หนักกว่าเดิมทั้งซอย เอ้า เอ้ย แป๊บไม่หยุด หลังจากที่ถ่ายมิลค์เชคเมื่อกี้ก็คือดับเลย
มันตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะเมื่อกี้
จริงเหรอมีตุ้มตุ้มตุ้มด้วยเหรอ
เออดินมาฟังหนูนะ
หม้อแปลงระเบิดเหรอ
ยาวแน่เลยว่ะ
อ่ะ ถึงแม้จะไฟดับแต่เราจะไม่หยุดการรีวิวและการกิน เบอร์เกอร์ ส่งแสงโดยโทรศัพท์
ใช้อยู่เลย ยังไม่ค่อยได้ขับรถบ่อย
อาชีพเสริม
ช่วงใหม่ๆ
จากการเป็นอินฟลู
มันก็ไม่มียุงเลยนะ
เบอร์เกอร์มานะ
อ่ะ
ค่ะ Angus ตัวนี้ Angus ไม่ผัก
ตัวแรกการไม่ผัดอ๋อมันมะเขือเทศของพี่ดิว
อันนี้ Angus tomato
ซี่รับนะ
อ๋อ อันนี้แค่
tomato ล้วน
tomato แค่อันนี้ป่ะ
ไหนดูดิ
อันนี้แยกผัก
ดูแองกัสโอ้ แองกัส ไหนดูแองกัส ไม่ใส่ผักเลยแองกัสไม่ใส่ผัก
แองกัสไม่ใส่ผัก
โอ้ โอ้
มันร้อนมากเลยนะ
อะไรดิ
Dine in the dark
ได้นะดัก
เละหมดละขอโทษนะ เป็นนักรีวิวอาหารไม่ได้จริงๆ เหมือนกับเข้าค่าย
Happy birthday เว้ย
Thank you
จบไม่มีอะไร
อ้าวไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้อง
จะร้องเลยอ่ะ
Happy birthday เว้ย
เอ้า
จบ
ครับ Thank you
ทำไมมัน สั้นๆแบบนี้ล่ะ
แบบ
ลองดิลอง
ลองด้วยกันสิ
Birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Birthday
to you
เลข3ปีแรกนะครับ
เป่าได้ เป่าเลย
เป่าเลย
เป่าเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่พ่อชอบมากๆ และชอบมากินตอนกลางคืนเพราะเราแบบอยู่แถวบ้านอะไรเงี้ย
เราเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แบบ
สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนร้านเพราะว่าเมื่อกี้คือไฟดับแล้วแบบมันโคตรร้อนเลยทุกคนแล้วเหมือนข้างบนเหมือนจะฟ้าเนี่ยเหมือนใกล้จะฝนตกแล้วอากาศอบอ้าวมากคือนั่งเหงื่อแตกกันอะแล้วคือยุงกัดแล้วก็แบบนี่ทำไมเราต้องมานั่งทรมานกันอะไรขนาดนี้วะขนาดกินข้าวเสร็จแล้วตัวก็จะไม่ลุกสุดท้ายก็ไปลุกทุกคนไปหาร้านต่อไป ก็เลยมาจบแบบนี้ ที่มีทั้งของคาวและก็ของหวานมาอีกรอบเหมือนว่าเมื่อกี้เราไม่ได้กินอะไรเลย ถึงบ้านแล้ว เป็นวันที่ ยาวนานเหมือนกันนะ เอาดีๆ แต่สนุกอะรู้สึกได้แบบ เป็นวันที่ได้ทำอะไรหลายอย่าง แล้วก็เจอคนเยอะแยะไปหมด เว้ย ระวังนะ
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะมีตัวร้ายอยู่ข้างนอก เปิดไฟหน่อยมองไม่เห็น บริโจ นี่ไงบริโจ
คือเราสองคน โอ้ ใช่ละ ใช่ละ ใช่ละอู้ ยี่ คือตอนเนี้ย เราสองคนย้ายมาอยู่กรุงเทพแต่ว่าเรายังไม่ได้ย้ายกลับ บ้านเราจริงๆ บ้านที่เราซื้อด้วยกันเนี่ยยังไม่ได้ย้ายกลับ เพราะว่าเรามีคนเช่าอยู่ตั้งแต่เราไปภูเก็ตและสัญญาเขายังไม่หมด แล้วเราก็กลับมากรุงเทพเนี่ยจริงๆก่อนกำหนดนิดนึง เพราะว่าตอนแรกจะอยู่ต่อ แต่ด้วย อาจจะมี ปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ภายในที่ทำให้เราต้องกลับมาก่อนกำหนด ก็เลยทำให้เราต้องย้ายกลับมาอยู่บ้านซี่ก่อนบ้านแม่ซี่เนี่ย ฉะนั้นห้องนอนซี่ตอนนี้ก็คือ จะเป็นประมาณนี้ทุกคน คือของเนี่ยยังไม่ได้กระจัดกระจายเลย เพราะว่ายังอยู่ในช่วงแบบ process ว่าอะหรือว่าคนเช่าจะออกไหมเขาจะออกหรือเปล่าหรือไม่ออกหรือต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ของก็เลยยังอยู่ในช่วงแบบยังไม่ได้โละออกมาห้องตอนนี้ก็จะเละมากๆ แล้วซี่ก็ใช้วิธีใส่เสื้อผ้าที่แบบใส่เสร็จซัก แล้วแม่บ้านก็แขวนก็มาใส่ซ้ำก็จะวนอยู่ไม่กี่ตัวช่วงนี้ แล้วก็ถ้าอยากได้ตัวไหนจริงก็คือต้องรับบท ค้นถุงโบเบสุดๆ ตอนนี้ ห้องก็จะดูรกๆนิดนึงก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายทุกคนเห็นนะรอให้ลงตัวก่อน ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณนี้เราก็ยังคง pending อยู่บ้านแม่ซี่ รับบทนักเดินทางไหม เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมใช่ล่ะอะ หนีหนี ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไม่ค่อยชอบให้อุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ชอบบังคับจิตใจมันให้มันยอมให้เราอุ้ม
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ถึงบ้านเตรียมอาบน้ำแล้วก็กดโทรศัพท์ต่อบนเตียงยังไม่นอน แต่ว่าประมาณนี้ทุกคนตอนนี้แบบ daily life เราสองคนก็ประมาณนี้ ถ้าเกิด วันไหนว่างไม่ได้ทำอะไรส่วนมากก็ซี่ก็จะแบบอยู่บ้านไม่ก็ออกไปถ่ายคอนเทนต์เจอเพื่อน วันไหนว่างๆก็ค่อยไปร้านเหมือนวันนี้ ช่วงนี้ว่างนะเผื่อมีลูกค้าดูอยู่ สามารถติดต่องานกันเข้ามาได้เลย เพราะตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตแล้วทั้งคู่ พร้อมทำงานแบบ
กรุงเทพ
ตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตแล้วทั้งคู่ฉะนั้น
กรุงเทพ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพแล้วทั้งคู่ ฉะนั้น <laughs> พร้อมรับงานแบบ100%สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ line official @thebottomclub ได้เลย พร้อมไปทำงานให้ <laughs> เพราะว่าหาเงินเลี้ยงสองตัวนี้
พวกเราเป็นฟรีแลนซ์นะทุกคน
ใช่ใช่ย้ำอีกรอบ
งานทุกอย่างรับหมดเลยตอนนี้บอกเลย
เราเป็นฟรีแลนซ์เราไม่ได้สังกัด ช่องใดช่องหนึ่งหรือแบบสัญญาเอเจนซี่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย มีใครเป็นบ้างว่าเวลาต่อขนตาแล้วแบบเวลาน้ำตาไหลแล้วมันแสบนิดนึงฉันวันนี้ก็ประมาณนี้โอ้โหหน้ามันมากนั่นแหละ วันนี้ก็ประมาณนี้ โอ้ยแสบตาเว้ย แต่ปกติมากไม่ว่าจะต่อกับเจ้าไหนก็จะเป็น นั่นแหละ แต่วันนี้เราจะไม่พูดปิดคลิป เพราะว่าเรามีคนที่พูดปิดคลิปให้เราแล้วเรียบร้อย เราจะตัดเข้ามา ชึบ
ดูหน้าตัวเองก่อน
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
กด subscribe ด้วยนะครับ
ให้กับช่องอะไรนะ
Bottom Club
The Bottom Club มี
The Bottom Club
The ด้วยนะครับไม่งั้นหาไม่เจอ
อ่า
แต่กู